ค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป หก ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ก็เจอกับครูฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน อี พี ที่สาม ใน อี พี ที่สาม นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของส่วนประกอบของประโยคค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถบอกส่วนประกอบของประโยคได้ค่ะ ข้อที่สอง นักเรียนเขียนประโยคได้อย่างถูกต้องนะคะ และข้อที่สามค่ะ นักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะ ส่งงานได้ตรงตามกำหนดเวลาที่ครูกำหนดนะคะ ค่ะ เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ส่วนประกอบของประโยคนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ หลักๆก็มีอยู่สองส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นภาคประธานนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นภาคแสดงนะคะ ค่ะ มาดูส่วนประกอบแรกนะคะ ก็คือภาคประธานนั่นเองนะคะ ภาคประธานนะคะ จะประกอบไปด้วยคำนาม หรือว่าคำสรรพนามก็ได้นะคะ ซึ่งภาคประธานนะคะ จะทำหน้าที่เป็นผู้กระทำหรือผู้แสดงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ภาคประธานในประโยคนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ คุณปู่ซ่อมรถยนต์ ตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือสีแดงนะคะ ตัวหนังสือ ตัวหนังสือสีแดงนี้นะคะ ที่ครูฝนขีดนี้นะคะ ทำหน้าที่เป็นภาคประธานหรือผู้กระทำนั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ต้นไม้โค่นนะคะ ตัวหนังสือสีแดงนี้นะคะ ทำหน้าที่เป็นภาคประธานค่ะ ส่วนที่สองนะคะ เป็นภาคแสดงนะคะ ภาคแสดงก็คือคำ การกระทำนั่นเองนะคะ ทีนี้คำอะไรที่บ่งบอกถึงการกระทำก็คือคำกริยานั่นเองนะคะ ซึ่งคำกริยานะคะ คำกริยาจะมีอยู่สองชนิดนะคะ ชนิดแรกก็จะเป็นอกรรมกริยานะคะ ชนิดที่สองก็คือสกรรมกริยานะคะ ค่ะ เรามาดูอกรรมกริยานะคะ อกรรมกริยาก็คือคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าในประโยคที่มีการใช้อกรรมกริยานะคะ จะไม่มีกรรมนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ พ่อนอนหลับนะคะ ซึ่งนะคะ พ่อนี้นะคะ พ่อทำหน้าที่เป็นภาคประธานนะคะ ส่วนคำว่านอนหลับทำหน้าที่เป็นภาคแสดงนะคะหรือเป็นอกรรมกริยานั่นเองนะคะ ดังนั้นในประโยคนี้จะประกอบไปด้วยแค่ประธานและก็คำกริยาเท่านั้นไม่มีกรรมนะคะ ส่วนสกรรมกริยานะคะ เป็นคำกริยาที่ต้องการกรรมค่ะ ดังนั้นในประโยคเมื่อมีการใช้สกรรมกริยานะคะ ในประโยคจะต้องมีกรรมอยู่ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณแม่เก็บดอกไม้นะคะ คุณแม่นะคะทำหน้าที่เป็นภาคประธานนะคะ เก็บนะคะทำหน้าที่เป็นภาคแสดงนะคะ ก็คือใช้คำสกรรมกริยานะคะ ดังนั้นถ้าเราพูดแค่ว่าคุณแม่เก็บประโยคนี้จะไม่สมบูรณ์นะคะ ดังนั้นในประโยคนี้จำเป็นที่จะต้องมีกรรมเข้ามานะคะ ดังนั้นนะคะเราก็เลยเติมคำว่าดอกไม้เข้าไป ซึ่งดอกไม้เป็นกรรมนะคะทำให้ประโยคนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะในเรื่องของในเรื่องของส่วนประกอบของประโยคนะคะ ซึ่งอย่างน้อยจะต้องมีภาคประธานและภาคแสดงนะคะ ซึ่งยังไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะหลังจากที่เราเรียนกันเสร็จแล้วนะคะ ครูฝนก็มีแบบฝึกหัดให้ลองทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองแยกส่วนประกอบของประโยคตอนนี้แยกแค่ง่ายๆก่อนเลยค่ะ แค่แยกระหว่างภาคประธานกับภาคแสดงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ดูตัวอย่างประโยคนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ในข้อที่หนึ่ง สมชายเตะฟุตบอลนะคะ เราลองทำพร้อมกันในข้อที่หนึ่งนะคะ ภาคประธาน ภาคประธานคือคำว่าอะไรคะ ภาคประธานคือคำว่าสมชายนะคะนักเรียนก็นำคำว่าสมชายนะคะ ใส่ลงไปในช่องของภาคประธานนะคะ ภาคแสดงคือการกระทำค่ะ สมชายทำอะไรคะ สมชายเตะฟุตบอลนะคะ นักเรียนก็นำเตะฟุตบอลมาใส่ในภาคแสดง เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำนะคะ ในข้อที่หนึ่งถึงสิบเลยนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ลอกโจทย์แบบครูและทำตารางแบบครูได้เลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนแยกภาคประธานและภาคแสดงออกจากกันนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ที่สี่นะคะ ในเรื่องของชนิดของประโยค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ